สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับผมนะครับตั่งไทยะ Channel นะครับมื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอนะครับเนาะหอยเชอรี่นะครับตัวโตเลยนะครับ จากทุ่งนาเนาะข้างล่างนี่ครับข้างหน้าข้างหลังนี่นะครับเนาะนะนี่หน่วยใหญ่ๆเลยครับโอ้คือห่อนแท้ละกับน้ำพริกสูตรเด็ดนะครับเห็นบ่เห็นบ่ชึบบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะโอเคบ่เป็นหยังครับโอเคครับเริ่มเลยครับไม่จิ้มก็แบบบ้านๆมาอ้ายหิวข้าวพอดีเลยอื้อหือมาแม่แจ่วเผ็ดขนาดเลย
โอ้
<laughs> ไว้สอนพอดีเลยอืมกินไรบ่ดีสิอิ่มบ่กินไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซิมนำเดี๋ยวไปซิมนำ
มามามาครับพี่น้องไหมเว้นเดียวเนาะลงมาหันลืมลืมเอาอันนั้นมานำก็เลยไปหักเอาไอ้ไม้ไผ่มาอืมอืมเห็นบ่อืมนี่แหละครับอันนี้มันกินได้บ่อ้าย
กินได้
กินได้บ่
กินได้
นวลเลยอืม อันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ <coughs> ขี้มันบ่ แม่นบ่
ขี่มันละ
แต่ว่ากินได้เนาะ บ่คือพวกหอยจูบหอยหยังกินบ่ได้ หอยเนี่ยต้องค่อยๆกินนะครับ ฟ้าวบ่ได้มันสิแค้น <laughs> น้ำแฮ่งบ่มีอยู่ หอยอันนี้ก็เอายากแท้ อื้อเดี๋ยว อืม ไม้มันบ่แหลมนะครับ ขี้มันอยู่ข้างในเอาบ่ได้อะ นี่ อื้อหือ มาไม่อ้ายสิเบิดก่อนนี่ <laughs> อืม นี่ครับนี่นี่ หน่วยใหญ่ๆเลยครับ ว่าอยู่ลืมหยัง <laughs> บ่มีผักเลย เริ่มแสบท้องแล้วอ้ายบัดนี้ อื้อหือ ไม้บ่มีเด้ หักครึ่งเนาะ
หักเกิงหักเกิง
หักครึ่งเนาะ
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ยับยับยับขยับขยับ สวัสดีครับ
อันนี้ก็อ้ายผมเองนะครับเนาะ อ่ะเจ้าตัวนี้ตัวใหม่
แล้วก็หากัน
อืม พี่ติงลี่นะครับเนาะ เพิ่นกะ ผมก็ชวนเพิ่นมากินไอ้หอยนำเนาะ
เมื่อกี้นี่ที่บ่ได้มามาแต่ตั้งกล้องครับ
แม่น
ลองลองลองกล้องก็เลยอันนั้น ปกติผมบ่บ่ค่อยเป็นคนมักกินปานใดครับ
อืม
เลยกินได้บ่ค่อยหลาย
มื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ ยังเข้ามาอีกอ่ะเบิ่งกล้อง
อุ้ย
อืม
อืม
เป็นไดแจ่ว ตำตำสดๆของหันเลย
อ่า
<laughs> น้ำบ่มี <laughs> น้ำบ่มีน้ำอยู่เรือนพู้นนะ เผ็ดหลายครับบักพริก
คำใหญ่โพด เด้อพี่น้องทางกรุงเทพไป บอกหอยโข่งหอยโข่งเนาะเขาเอิ้นหอยโข่งเนาะ
จักคือกัน <laughs> หอยเชอรี่หอยเชอรี่
หรือหอยเจอรี่
หอยตัวนี้มาไกลเด้มาแต่บ้านคนแพงพู้นนะ ทางพู้นหอยเชอรี่หลายว่าซั่น ถาม <coughs> ตามทุ่งไร่ทุ่งนา อื้อหือ
หอยอันนี้อยู่แถวภาคกลางนี่เขา เขาบ่ค่อยกินกันนะครับ
แม่น
มันสิไป มันจะไปกินเขา เขาที่ปลูกไว้นะครับ เขาที่หว่าน
แม่น
ที่นี่มันมาระบาดภาคอีสานครับ เสร็จ
เสร็จผมเลยก่อนหมู่
เสร็จแล้ว ฟาดใส่กับตำหุงเนี่ยบ้า
เนาะเข้าท่าเด้
ไม่
ลวกผักใส่จักหน่อยแบบอื้อหือ
กลายเป็นว่ามาอยู่อีสานนี่เป็นของดีครับ
นี่
หายาก ของหายากของดีเลย
ตัวนี้คันมีหลายก็ เก็บขายก็ได้ครับ
มีลายแสบลายป่ะ
โอ้ปลาปลา
โอ้ย
น่าจะเป็นปลาดุกครับ ปลาดุกปลาคอมีเบิดครับอยู่นี่ ปลอดสารพิษ
อืม
อืม
กินตัวนี้แหละบ่ต้องกินข้าวแลงก็ได้
อืม อันนี้ผมหาเกือบเป็นเดือนเพื่อได้นี่กูสิได้กินนะ เพราะว่าอยู่บ้านค้อบ่มีครับไปหาแถวบ้านโพนแพงพู้นนะ
หน่วยใหญ่ๆให้เจ้าเลยเด้อ อ้ายเอาหน่วยหน่อยๆก็พอ
<laughs> ยำคาคอได้นี่
แถวบ่มีพี่น้องเอ้ย
ถึง อืมเบิ่ง อืม นี่นี่ไข่ เห็นบ่ครับเห็นบ่ เผ็ดบ่
พอได้พอได้
ผมนี่
บ่บ่มีผักเนาะ
แมนเสียอย่างเดียวเลยบ่มีผัก อืม อันนี้ก็เฮ็ดเอง น้ำพริกเฮ็ดเองครับ บักพริกประมาณสามสิบลูกหมดแล้วตำใส่กัน ใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อย กัน ไว้มันเข้ม
เพิ่นอยากให้มาลองฝีมือเพิ่นนำไปเอิ้นอยู่ทุ่งนาเพิ่นเด้นี่
<laughs> แมนครับไปบางหัน ที่แรกโทรหาเพิ่นบ่รับนะครับ ก็เลยบ้าวะก็เลยขี่รถนำเลยพุ่นไปพ้ออยู่ทุ่งนาพุ่นนะ ก็เลยเอิ้นเอา บอกมามาลองกินนำกันเบิ่ง เอาแม่อ้าย
โอ้เผ็ดคักเว้ย
โอ้อันนี้แห้งอันนี้แห้ง บ่ต้องกินข้าวแลงกันได้ดอกมื้อนี้
อืม
อูมามิขนาด เบิ่ง อืม ยังยังอยู่ครับ
บรรยากาศ
นี่
ทุ่งนาเป็นไงพี่น้อง สุดยอด ของวิถีชีวิตอยู่นี่แหละ
ปลอดโควิดนำพร้อม แม่นบ่
ปลอดอยู่แต่ว่าทางกรุงเทพก็มาหลายอยู่
ปลอด
<laughs> กับมาบ่เป็นหยังครับมาก็ต้อนรับเสมอครับพี่น้องบ้านเฮาเองต้อนรับแต่ว่า
แม่น
มาให้มันถูกต้องครับมามาแล้วก็กักตัวแจ้งผู้บ้านแจ้งหยังให้เรียบร้อยครับมาแบบถูกต้องยินดีต้อนรับครับ
ครับ
เฮา คนไทยนำกันครับพี่น้องกันมามามาถูกต้องบ่เป็นหยังครับมาบ้านเฮามันลำบากก็มาบ้านครับ
แม่น คือผมแม่นบ่
แม่น
คือผม <laughs> แม่นมามื้อแรกผมก็ใส่เลยเอาเต็นท์มากาง
มาฮอดกักตัวเลยกางเต็นท์เลย บ่ไปยุ่งกับคนอื่นครับบ่ให้คนอื่นมายุ่ง เฮาผ่านแล้วเฮาก็สบายใจ
แม่นนี่นี่ก็คือการป้องกันที่ดีที่สุดเนาะ
แม่น
แล้วก็ให้อยู่ในบ้านบ่ต้องไปไสมาไส ที่มานำกันก็
อยู่บ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกัน
บ้านใกล้กัน
บ้านไกลกัน ไปนำกันเกือบคู่มื้อนะครับ บางมื้อก็ตีสอง <laughs> ลองบ่หน่วยใหญ่ๆลองแล้ว
ลองแล้ว บ่บ่ไหวบ่ไหว
บ่ไหว <laughs> ต้องยำดีๆเด้อ้าย
แขวแขวบ่มี อืม
คันยำบ่ดีมัน กลืนบ่ลงตัว
เคินว่ากินกินผู้บ่เป็นตัว
อืม
ขอหน่วยหน่อยๆแล้วกัน เผ็ด
ผมก็เผ็ดคือกัน แฮงคักกว่าตำบักหุ่งอีก มื้อหน้าโอ๊ะ มันคือกันกับตำบักพริกให้กินเนาะมื้อนั้นเนาะ อื้อหือ
อื้อหือ สุดยอดเลย
เดี๋ยวมึนหัวแล้วเดี๋ยวมึนตึบๆๆแล้ว เป็นแฮง <laughs> คันมีผักมานำไคแหน่อยู่
บ้านอ้ายก็มีเด้อัน มักลิ้นไหม้
ฮะ
มักลิ้นไหม้
บักดิบไหม้เป็นแนวใด
อืม มักลิ้นไหม้นั่น
บักดินไหม้
มักยาวๆเอาไปกินกับป่นน่ะเผาน่ะ
บ่เคยเห็น
ถ้าผู้มักขมๆจักหน่อย มักลิ้นฟ้าบางคนเอิ้นมักลิ้นฟ้าผมก็บ่แน่ใจครับแล้วแต่ภาษาบ้านไผบ้านมันเนาะ
ครับ
บางคนก็เอิ้นลิ้นฟ้าบางคนก็เอิ้นลิ้นไหม้ หน่วยยาวๆนะ อ่า
อืม
สุดยอดเลย เฮาสิบอกโตเด้อ ที่ว่ากินได้บ่นั่น
อืม
มันกินบ่ได้เฮาตัวตัวซื่อ
แม่นบ่ <laughs> โอ้
<laughs> เขาบ่กินกันดอก
ผมลกินไปเกือบซุหน่วยแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมสังเกตเบิ่งว่าหันเฮ็ดเพิ่นเอ็ดเพิ่นเด็ดออก
เนาะ แล้วแต่อาจจะเป็นวิธีกินของไผมันก็ได้ครับ
มันเมาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมบ่กิน
มันเมาบ่
มีขี้มันนะครับ
อืม ผมกินได้เบิดครับ ขี้ปลาทูยังกินเนาะ แม่นอยู่บ่
บ่กินได้
บ่ อือเนี่ยมักมักบรรยากาศแนวเนี้ย อันนี้ฝนก็ตกเช้าใหม่ๆนะครับ ซิม
เสียงเกียดห้องเนาะ
อืมใกล้มืดแล้ว
เสียงเกียดห้อง อ่ะ
คนละหน่วย เหลือสองหน่วยนี่
อ่ามามาหน่อยหน่อยสิมันโอ้มีแบ่งกันอีกเด้
ทำไมไม่ต้องต้องมีส่วนแบ่งกัน
จากแล้วครึ่งตาใส่อยู่จากเนาะอ่าหน่วยใหญ่เด้อหน่วยใหญ่
เอ อ อืม หน่วยใหญ่มันน่าสิได้เปรียบเด้ เสียเปรียบแล้วครับ
ขี่ ขี่ขี่ลาย
อืม อิ่มไว้น้ำพร้อม หน่วยไหนกินเรื่อยๆ อิ่มยาก
สุดยอดสุดยอด นะครับ เยี่ยม
เริ่มห่อนละ <laughs> เริ่มห่อนละ เบิดแล้วครับ อันนี้กินต่อครับมื้อเช้าครับ <laughs> มันกินได้อยู่ เบิดแล้วครับสำหรับเมนู เมนูหยังเกาะแน่
เมนูหยัง อ๋อหอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะครับลวกหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่นี่ ลวกก็ได้แต่ว่าคันจะให้บรรยากาศดีกว่านี้ คือต้องเอาไปไปจีเนาะ ดังไฟขางซะจีขางซะกินอยู่หันเลยโอ้อันนี้แบบแสบแห้ง เคยเห็นแต่หน่อยแล้วครับ ตั้งแต่หน่อยๆผู้ใหญ่เป็นพาเห็ดนะครับ ตึกแห่คุมือนี้แถบจะบ่มีแล้ว
ผมเห็นไว้แล้ว วันเสาร์ผมจะพาเพิ่นไปตื่นเต้น
แม่นบ่แม
เออ่
วันเสาร์นะครับถามเบิ่งครับวันเสาร์เนาะ
ข่อยมีแนวอยู่ข่อยจะพาเราไปตื่นเต้นพาวัยรุ่นไปตื่นเต้นจังหน่อย
<laughs>
วันเสาร์นี่มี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 แนวตื่นเต้นอยู่
ถามเบิ่งนะครับวันเสาร์ครับว่าสิ
จักสิ จักสิเป็นจังไดล่ะ
แม่นครับ
ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ
บอกบอกผมก่อนได้บ่
บ่บอก
บ่บอกเนาะโอเคจัดไป
เออไปหารุ่นเอา ต้องไปรุ่นเอาวันเสาร์แม่จะแล้วก็แล้วค่อยเอามาให้เบิ่ง
ต้องมีอย่างแน่นอนต้องมีอย่างสักอย่าง
มีมีมีอยู่
ก่อย
บรรยากาศสุดยอด
เอาไปก่อยได้บ่นี่ เอาไปก่อย
ก้อยได้
ก่อยได้เนาะใส่ไข่มดแดง
อ่าก้อยใส่หมดแดง
อืมตัวนี้ละแห้งคัก
สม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 
กับข้าวเหนียวอ่อนๆเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วครับ
สำหรับมื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็มีซ้ำนี้ครับ
ครับผม
ก็ขอ
เบิดเลย มันมันเบิดแล้วเนาะ
ฝาก <laughs> เบิดแล้วเหลือเหลือฝากช่องนะครับนอกจากฝาก กดติดตามเนาะช่องตั่งไทยะ Channel นะครับฝากกดไลค์
กดไลค์กด
กดแชร์
Subscribe
อืมแล้วก็กดแชร์แล้วก็ช่อง ช่องไอช่องยัง ฝากวะ
ยังบ่บอกครับยังบ่บอก
อ๋อยังบ่บอกเนาะโอเคครับ
เออเดี๋ยวมื้อนี้มามามาเล่นมานี่นำซื่อๆครับผม
มาเซิร์ฟเบิ่งเนาะ มื้อนี้เหงานะครับบ่มีหมู่กินน้ำมื้อนี้ก็เลยชวนอ้ายเพิ่นมา
เป็นช่องน้อยๆครับสองคนพยายามซอยกันสรรสร้าง
แม่นครับ
เนาะ
จริงๆก็
คอยเริ่มไปนำกัน
แม่นครับก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ซับสไครบ์แล้วอย่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะพร้อมด้วยครับเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ แล้วก็อ่าอีกเทื่อนึงเลยวันเสาร์นะครับเรื่องตื่นเต้นสิมีเรื่องหยังเนาะ
อ่า
ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ
เพื่อผู้ใดคิดเมนูบ่ออกก็มาเบิ่งช่องนี้ครับเพื่อเป็นแนวทางเฮาอยากกินหยังสินะเนาะ
อ่า ครับ
โอเคมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย